สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ MGTOutlast Thailand นะ วันนี้อยู่เกม Outlast วันนี้คุณชิงมาเล่นเหมือนเดิม ผมไม่เล่นนะ กลัว
สเต็ปเก่าฮะ เอ้ย นิ้วยังไม่หายฮะ ตามเกมที่ save ไว้ แล้วก็
กว่าจะผ่านไหม โอ้ เอ้า โชว์ดิอาชีพ
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
อี
กิโยมิ
ยูมันมันต้องให้หลบแน่เลย ดูด้านหลังสิ เสียงอะไรก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เดี๋ยวซูมก่อนฮะเพื่อความ
อะไรเยอะ เอาเปิด
อะไร อะไรเปิด
อันนี้เปิด ในไอ้ท่อนั่นเปิด ท่อเปิดด้วย
ใช่หรือเปล่าวิ่งไปโดนแดก เดี๋ยวซูมให้ดี ทางไหนมีทางหนี
นี่ด้านหลังเราก็มี นี่เตียงนี่ก็มี อ้าว โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผิดอีกแล้วนะทางเดียวของเราแหละตรงนั้นนะ
ตรงประตู
เออเฮ้อ เออเปิดแฟลชดูก่อน
แปดจ๋า
แบตละสองทำไงดี
ฝนตก ก็ยังว่า
ฝนตก
พี่พ่อจะทำห้องสวยให้เอาไหม
ไม่เอา
ทำแบบนี้เลย
ไม่เอา
โอ้
บนบ้าน
ไม่เอา
อือหือ
เอาสวย
โอ้ ไม่เอาเด้อ
<laughs> เขินเราไอ้ฟังเขาฟังแล้วเปิดละกลัวเลยไหม ขึ้นอย่างหนักเลย
มีอะไร กลัวเอง
เปิด เปิดเลย เปิดเลย
โอ้ พ่อไม่เห็นพ่ออย่า พ่ออย่าพูด
ถ้ามีพ่อก็เห็นนะสิ
อ้าว
โอ้ย ตาย
แล้วใครอ่ะสองคนมานั่งตรงหน้า
โอ้
ไม่มี
จริง
ทำไมแม่ไม่เห็นเห็นแต่จริง
สงสัยขอชิ่งเป็นคนมีบุญ
เออ ไปโลดปะ hardcore ไงจะไม่ได้เหรอ
โทรศัพท์มีไหม
ไม่มี ไม่ได้เอามา ชาร์จอยู่แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ เปิดได้ด้วย โอ้ยตรงนี้เอง
ให้ทำไง
เหมือน โอ้ไม่ใช่ ประตูอีกอันหนึ่งมันปิดด้วยนะ
ปอน
เริ่มไม่อยากเล่นแล้ววะ
เฮ้ยปอน
อะไร
เพิ่นเพิ่นรู้ใช่ไหมมันก็บอกเข้ามา
เอาเขาไม่รู้จริงๆนะ พูดตรงเลยอะ
อีดอก อีดอก บานเนี่ย เอา
เปิดไม่ได้ โอ้ มีให้ท่อเข้าท่อเว้ย มีให้เข้าท่อเว้ย ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้
เปิดได้ไหม โอ้ปอน
โอ้ย
เขาว่ามันยากกว่าด่านหมอเลยนะเนี่ย
ทางเดียวของเราแหละตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหมือนกับมีตัวล่อ
ตัวลงตัวล่อไม่มีหรอกไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย มีคนนะ
ไหน เออคนคนคนขยะ
ยังไม่ตายด้วยตรงนั้น
อู้
อะไร
อะไรวะนั่นขาขาขา
ขาขา
ไปโลด
เพื่อความแน่ใจอ่ะปอนมันต้องเช็คอ่ะ
ไปได้ ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เสียงหายใจเราเอง
ไม่มีแบบนะ
ทำแบบยากอะโอ้ยคุณแจ คุณแจ
อ้าวแล้วต้องไปทางไหนเนี่ย
คุณแจไม่เอาเหรอ
เห็นเดี๋ยวถ้ากดคลิกเข้าไปจะมีคนมาดักไหมเนี่ย อ้าวแล้วประตูจะไปทางไหนวะ
อย่าบอกนะต้องกลับไปที่เริ่มต้น ปีนท่อกลับได้ไหม ดูดิปีนท่อกลับได้ปะ อ๋อแล้วท่ออยู่ไหนโอ้ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วเอาโหลดจริง ฮัดคงฮัดคอ
ก็ มีรูปตัวที
ค่อยมาหลบใต้เตียงก็ได้เอา
โอ้ไม่ไหว
เข้าวานแหละ
ไม่ไหวละ
โอ้ยสัสเอ้ย เอาไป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 
ปอนสลับตาหน่อย
เออ
กินกิน
ไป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 
โหดร้ายมาก
เอาเร็วเลย นั่นไงกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไปแล้วไปเลยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ วิ่ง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 
ปอนเห็นไหมเขาว่าแล้วสัญชาตญาณมันมี ใครว่าสัญชาตญาณเขาไม่มีฮะ
โอ้
แค่กินตดหนีหายหมดเลย อ่า
โอ้
กินตดผมนี่หายเลย น่ะ
โอ้ อุ้ยตกใจ เออดูไอ้นี่แหละเอ้า วอลไรเดอร์เปล่า
ไม่ใช่ วอนไรเดอร์
เสียงเสียงเสียง เดี๋ยวสักครู่นะ
สักครู่อะไรอะ
สักครู่นะ
เฮ้ยปอน
เสียงมันมันไม่ใช่คนเลยเนี่ย มันวอล
เสียงมันยังเคาะอยู่อะ
แผนสอง
แผนสองทำยังไง
โทรศัพท์
โอ้โห ไอหมอ
มาแล้วพี่มาแล้ว
มันกระโดดไม่ได้
ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะ ยังยายา อืม อืม
เฮ้ย กูเห็น
อืม
อือ แล้วกุญแจต้องไปทางไหน ลิฟต์หรือเปล่าวะ
เออนั่นแหละ
เออว่ะ
น่าเป็นลิฟต์นะ
แต่แล้วเราจะไปทางไหน
อย่าบอกนะว่า มันเอาอีกแล้ววะชิง ชิง มันเอาอีกแล้วมันต้องให้วนอีกแล้ว มันจะวนกลับมาวนกลับมา
ผมไม่วิ่งนะครับ
พานี้ไปไหนไม่ได้วะเนี่ย น้ำครับกินนมอย่างสบายใจ
โอ้ ช่วยเขาดูด้วย
อ๋ออ๋อ ยำยำยำ อี
ปอนช่วยเขาดู
ปล่อย ปล่อย
มายังอ่ะ What Rider Ghost Rider
วอไม่ใช่เหรอวอวอ
ดับเบิลยู ไปดีวะ
ลองโดดดู ไป ไม่อยู่ คราวนี้เลยชิง คราวนี้ไปเลย มันก็เสียเวลากับห้องน้ำเลยนะ
ห้องน้ำเรามีอะไรทำมากมาย ลอยได้ไงวะ ห้องน้ำ ไม่มี ไม่มี
ตลกว่ะ ตาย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 
ห้องน้ำ ไม่มีไม่มีกระดูก
ไปเลยไปเลย อู้ทำไมไม่ไปวะ ไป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  ทางไหนทางไหนไม่รู้อะไปหาเลย โอ้หลอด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  ปิดดิ อูโซ่ ยินเสียงโซ่
เอ็นดา <laughs> คนเรามันแต๋วแตกได้เหมือนกันนะ
เบื่อจริงๆเลยการลงท่อ โอ้
นี่มันมาที่เก่าเพื่อ ขอย้อน
ขอย้อนกลับ เพื่ออะไรวะเนี่ย
มาห้องน้ำ
เออ
อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่า ถ้ามันย้อนกลับตรงนี้งั้นเราก็ต้องไปหาห้องน้ำเอ้ยไอลิฟต์นั่นได้ดิ เพราะเรามาทางนี้พอดี จำได้ปะ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจอะ ทางนี้มันก็คุ้นๆมีผู้ชายสองคนนอนอยู่บนเตียง แต่เสียงนี่มันเหมือนวอตไรเดอร์ วอไรเดอร์ วอไล
เดี๋ยวรอดูสักพักก่อนนะ
เอาเส้นก๋วยจั๊บหน่อยนะ เออเอาเลย เห็นอยู่ว่ามีแบบหลาย
มันยุ่งครับมันยุ่ง
เปิดไว้ดีกว่าเอาไว้หลบ
มันมีหลายทางจังเลยเนี่ย
เอา แล้วไปทางไหน ปัตตานี แล้วก็เจอกับปัญหา
แผนสองไงไงล่ะ ยิ่งแผนสองไง
ก็บอกเขามาสิ
เลือกว่าเป็นไง แผนสองไง
ยังไงวะไม่เข้าใจ หรือว่าขึ้นแอร์ก็ไม่ใช่
เที่ยงอันนั้นออกไป มัน
ใช่นะ
จะขึ้นทำไมนี่ ไปโลด ไปเลย
ไปยังไงอ่ะ
ลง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 
เอา
เชื่อ เชื่อเอา เดี๋ยวละ ทางนี้ไม่ฮะ เออตรงนี้ ตรงนี้ปิดตายไปเลยไม่เอา อืมเดี๋ยวห้องนี้แหละเขาว่า ถ้าห้องนี้ไม่มีก็
ทำไมทางเยอะ
ล็อกเกอร์เพียบ ชิ่ง ถ้ามีล็อกเกอร์แสดงว่า
มันต้องมีให้หลบ
ลองหลบก่อนไหม
หรือสเต็ปเก่าแล้วแต่
เอาเอาเอาล็อกเกอร์ดีกว่า
ล็อกเกอร์ สเต็ปเก่ากระโดดไปมา
เดี๋ยวมัน ชิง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 
กูได้ยิน เสียงโซ่ หรือมันมีสองตัว
เบิด ทั้งเม็ดทั้งผงเบิด
เขาบอกแล้ว ล็อกเกอร์ดีกว่า
ใครจะรู้มันมา
เขาจำได้เลยนั่นเห็นไหมจำได้เลย จำได้เลย
มาแล้วบอกเขาด้วย ช่วยกันดู
โอ้มันผ่านไปเมื่อกี้ ผ่านไปแกผ่านมาอย่างเงี้ย อือหือ อือหือ แบบนี้ไปเรื่อยๆ
หูมึงฉลาดขึ้นเหรอ
เชือกเขา
มันฉลาดขึ้นว่ะปอน
ไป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 ตาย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 
คนอย่างฉันน่ะ มันโดนแทงแล้วไม่ตาย
ตาย
เพราะผมคือวาซาเน่
ได้ไป save ไหนวะเนี่ย
หน้าห้องน้ำ
โอ้โห
อ๋อ นี่เหรอการกระทำของมัน
เร็วเร็วเร็วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเที่ยง ไม่ได้ไปทางนั้น เออหรือไปวะเออไป
เฮ้ย ยังไม่เคยมาทางนี้ นั่น ยังไงกันแน่วะ นี่ไงลิฟต์ ถ้างั้นกูก็ รอดแล้ว สบายใจสบายตูด รูตูดมีให้
เออวะ
รูตูดมีไว้ให้ขี้ สบายใจจังเลย
โอเค
หวัดดีพวกเฮ้ยกูรักมึงกูลาก่อนเฮ้ยกูไม่น่าเลย มาดิสัตว์ครั้งนี้กูไม่กลัวแล้วเฮียมีเรื่องเหรอ คำนี้ไม่คำหยาบนะเนี่ยคลิปนี้
อยากมีเหลืองเหรอ
ฮึ อ้าวพวกอย่าเพิ่งตายหมอแล้วใครจะมาช่วยใครจะช่วยรักษา ยาแก้บ้า เอาหมอเอา
หมอ
หมอ เดี๋ยวเพิ่งตายดิหมอ
หมอมันรีบค้างแล้วหมอ
<laughs> ได้แฟ้มมาเมื่อไหร่ไม่เคยเปิดอ่านสักที โอ้ย ด่านหมอมันก็ไม่ได้ง่ายเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่า อ่าไอหมอผ่านแล้วนะหมอ
จะไปจับมันทำไมอ่ะ
<laughs> หมอผ่านแล้วนะ หมอบอกกูไม่ภูมิใจ
โจดี
เพราะมึงไม่ใช่ลูกศิษย์กูเอา
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ได้ดี ไม่มีแบตเลยเหรอแบตจะหมดเนี่ยสองสองแบตเนี่ย
เราจะอยากมายัดเสีย ถ้าไอ้นี่มันไม่มาปึ๊บ อันนั้นจะ ผ่านทันที เออไอ้ที่เบมาตอนนี้ ที่พี่เบมา
ขอแบตก่อน เก้าอี้ใครวะคุ้นๆไอ้ที่มันผลักเราตั้งแต่คลิปแรกหรือเปล่า
ล็อกหมดใจไอ้หมอละ ล็อกซะขอล็อกเถอะขอล็อกเถอะ
เออไอ้หมอมาจากไหนมันลงมาตั้งแต่ข้างล่างใช่ไหมก็ต้องชั้นนี้
ว่ามันลงมาได้ไงอยากรู้
เออ มันโดดมาจากไหนวะ
ไม่รู้
ทางนี้เหรอมันเปิดประตูทิ้งไว้
ปล่อย
โอเคมีให้เข้า เฮ้ย โอ้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
จะจะตะขี้ที่ไหนส้วมอยู่ไหนนะอ่าฮะ
คนกำลังกินหนมอยู่ไม่เห็นแล้วไง
<laughs> รายการนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าบ๊ายบาย
ฮัลโหลโบ
เฮ้ยเห็นอะไรแบบกูหลอก